ชูก้า BTS เปิดเผยหากสมาชิก BTS ออกเดทคิดว่าอาร์มี่จะตอบสนองอย่างไร สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องเรื่องราวของหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ ปัจจุบันนี้หนุ่มวง BTS มีชื่อเสียงไปทั่วโลก สามารถสร้างสถิติไปได้ในหลาย ๆ รายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงชาร์ตเพลงต่างๆ ทางยอดขายอัลบั้ม และสามารถเข้าชิงรางวัลในเวทีใหญ่ ๆ มากมาย ทั้งงานพรีเซนเตอร์ในเกาหลีใต้ และนอกเกาหลีใต้ก็ค่าตัวสูงปี๊ดยังรวมไปถึงผลงานโซโล่เดี่ยว ที่ปล่อยออกมาอีกด้วย พวกเขายังติดอันดับชาร์ตบิลบอร์ด 200 บิลบอร์ด 100 และพวกเขายังสามารถขายอัลบั้ม Map of the Soul 7 ขายได้ถึง 422,000 หน่วยในสัปดาห์แรกว่าโดยเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม ใครๆก็สามารถมีความรักกันได้ ชูก้าหนึ่งในสมาชิกวง BTS เขาได้เปิดเผยว่า หาก BTS เดทคิดว่าอาร์มี่จะตอบสนองอย่างไร ในการสัมภาษณ์ใหม่กับ Rolling Stone BTS ได้พูดคุยในเรื่องราวต่างๆ มากมาย ทั้งผลงานเพลง อดีต และอนาคต หนุ่ม RM BTS Leader ของวงเขาได้เซ็นสัญญากับทางต้นสังกัดเป็นคนแรก ในปี 2010 แล้วค่อยๆก่อตั้ง BTS จองกุ๊กน้องเล็กเขายังได้กล่าวถึง RM ว่า ผมคิดว่า RM เจ๋งมาก ผมไม่รู้มากนะเกี่ยวกับการร้อง เมื่อผมได้ยิน RM แรปผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นโชคชะตาที่ดึงผมเข้ามาหาเขา ด้วยบุคลิกที่สดใสของเจโฮปเขาจึงเป็นที่รักของเพื่อนสมาชิก ผมคิดว่าเจโฮปสามารถลงสมัครสมาชิกตำแหน่งประธานาธิบดีของโลกได้ วีได้กล่าว จะมีคะแนนเสียงอย่างน้อย 6 คะแนนจากเหล่าสมาชิก RM ได้กล่าวเสริมว่า เจโฮปเป็นนักเต้นที่น่าทึ่งและเป็นแรปเปอร์อย่างน่าประหลาดใจ ทักษะเขาเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมในสมัยตอนเป็นเด็กฝึก จินหนุ่มหล่อวือวาย เด็กหนุ่มเดินบนท้องถนน แต่มีแมวมองตาดีมาเจอเขา จินจึงถูกเรียกตัวไปออดิชั่น มีความหล่อเหลาอย่างแท้จริง เขาพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีที่น่าทึ่ง วีผู้คลั่งไคล้ดนตรีแจ๊ส ดนตรีคลาสสิก วีเขามีเสน่ห์เป็นอย่างมากในแง่รูปลักษณ์และบุคลิกของเขา ในการสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นยังรวมไปถึงสร้างความประทับใจให้เหล่าสมาชิกแต่ละคน จิมินเป็นนักเต้นที่มีไหวพริบและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เขามีความสมบูรณ์แบบที่แข็งแกร่ง ในการสัมภาษณ์นี้นะคะน้องชูก้ายังได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการออกเดท สมาชิกมีความกังวลว่าอาร์มี่จะตอบสนองอย่างไรเกี่ยวกับการออกเดทหรือไม่ ชูก้าได้ตอบคำถามเกี่ยวกับหัวข้อนี้ด้วยวิธีตรงตามความเป็นจริงตามแบบฉบับของเขา ผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำถามนี้ เขาบอกกับ Rolling Stone นะคะว่าอาร์มี่เป็นกลุ่มที่หลากหลาย ในสถานการณ์สมมตินี้ บางคนอาจจะยอมรับ หรือบางคนอาจจะไม่ยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นการออกเดทหรืออย่างอื่น ชูก้าได้กล่าวต่อว่า พวกเขาทั้งหมดเป็นปัจเจกบุคคล และพวกเขาจะเข้าใจสิ่งต่างๆ แตกต่างกันออกไป นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์ที่หนุ่มชูก้าได้พูดถึงการออกเดทนั่นเองค่ะ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ